คนที่เล่นไปแล้วนะครับอยากจะอัพรุ่นนะครับวันนี้จะพามาดูกันนะครับว่ามีรุ่นไหนที่น่าสนใจบ้างแต่อยากให้ตั้งคำถามให้ตัวเองสามข้อก่อนนะครับข้อที่หนึ่งการใช้งานเราจะต้องดูก่อนนะครับว่าเราใช้งานแบบไหนยกขึ้นยกลงบ่อยไหมอย่างเช่นจะต้องขี่ไปทำงานนะครับมีการขึ้นลงสะพานลอยบ่อยๆนะครับหรือมีการเข็นบ่อยๆก็ควรจะใช้ล้อที่มีขนาดเล็กนะครับเพื่อความคล่องแคล่วว่องไวและควรเลือกล้อที่มีน้ำหนักเบานะครับเพื่อไม่ให้เหนื่อยเกินไปกับการเดินทางครับหรือบางคนไม่จำเป็นต้องยกบ่อยๆนะครับแต่ต้องการวิ่งระยะทางไกลๆก็ควรเลือกใช้ล้อที่มีขนาดใหญ่ครับส่วนบางคนที่วิ่งระยะทางใกล้ๆนะครับวิ่งแค่ในหมู่บ้านวิ่งแค่ออกไปหน้าปากซอยหรือวิ่งตามฟุตบาทนะครับก็ใช้ล้อที่มีขนาดเล็กก็เพียงพอแล้วนะครับข้อที่สองระยะทางครับระยะทางเป็นตัวกำหนดขนาดของแบตเตอรี่นะครับแน่นอนครับยิ่งแบตเตอรี่มีขนาดใหญ่ก็ยิ่งราคาสูงฉะนั้นเราควรเลือกแบตเตอรี่ให้เหมาะกับการใช้งานเพื่อทำให้เราประหยัดงบให้มากที่สุดข้อที่สามงบประมาณครับเราจะต้องตั้งงบประมาณไว้นะครับว่าไหวที่เท่าไหร่นะครับจะได้ตัดตัวที่ราคาสูงๆออกไปไม่งั้นตัวเลือกของเราจะเยอะเกินไปนะครับอาจจะทำให้สับสนในการเลือกซื้อได้ครับโอเคถ้าเราตอบคำถามได้สามข้อแล้วนะครับเราไปดูกันเลยครับว่ามีตัวไหนรุ่นไหนที่น่าสนใจบ้างไปกันเลยครับเรามาเริ่มกันที่ gotway กันก่อนนะครับหรือว่าตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็น begode แล้วนะครับในเดือนมกราปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกก่อนเลยนะครับตัวนี้รุ่น เอ็ม สิบ สาม คิดว่าคงไม่มีใครเอามาใช้งานหลักๆหรือว่าตัวจบนะครับเพราะว่ามีขนาดล้อเล็กเพียงสิบนิ้วซึ่งเป็นรุ่นที่มาใหม่เป็นรุ่น Black Edition แต่ล้อเล็กๆไม่ใช่ว่าจะขับขี่ง่ายๆนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะมีความไวก็ตัวนี้เหมาะสำหรับเป็นตัวเสริมซะมากกว่าครับเหมาะสำหรับซื้อเพิ่มเหมาะกับสายพกพาขี่สนุกสนานนะครับก็มีแบตสี่ร้อยยี่สิบกับแบตห้าหนึ่งสองนะครับแบตห้าหนึ่งสองก็ราคา สองหมื่นห้าพัน แบตสี่สองศูนย์ก็ราคา หนึ่งหมื่นหกพัน ก็สำหรับคนที่ฝึก เอ็ม ซี เอ็ม ห้า Lite มาแล้วนะครับตัวแบตหกสิบเจ็ดโวลต์นะครับแบตสามเจ็ดห้าหรือแบตต่ำกว่านี้นะครับอยากจะอัพรุ่นก็สามารถไปที่ตัวแบตสี่หกศูนย์หรือไปที่ตัว plus นะครับตัวแบตแปดร้อยเลยก็ได้นะครับสำหรับคนที่อาจจะไม่จำเป็นต้องไปใช้ล้อใหญ่ๆนะครับไม่ได้วิ่งทางไกลหรือไม่ได้ออกทริปไกลๆนะครับตัว เอ็ม ซี เอ็ม ห้า ก็ยังถือว่าสามารถเอามาใช้งานได้หลากหลายนะครับและเป็นตัวจบสำหรับใครหลายๆคนได้เลยนะครับเนื่องจากสมรรถนะที่เขาให้มาอย่างพอเพียงเลยนะครับอย่างตัวแบตสี่หกศูนย์ก็ราคา สองหมื่นสองพัน คนที่ไม่ได้วิ่งทางไกลมากๆนะครับอย่างตัวนี้เขาระบุมาว่า สามสิบห้าถึงสี่สิบสอง กิโลเมตรวิ่งจริงก็อาจจะราวๆสักยี่สิบกิโล สามสิบกิโลได้ครับถือว่าไกลพอสมควรนะครับส่วนเตือนสุดท้ายของแบตแปดสิบสี่โวลต์จะอยู่ที่สี่สิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ cut off ที่ห้าสิบเก้าตัดจริงๆนะครับผมว่าอยู่ราวๆสักห้าสิบแต่ผมว่าก็ไม่ควรเสี่ยงลองกดไปถึงห้าสิบนะครับเพราะว่าล้อเล็กๆขนาดสิบสี่นิ้วก็ค่อนข้างจะอันตรายนะครับถ้าเอาไปวิ่งที่ความเร็วสูงโอกาสผิดพลาดก็มีสูงด้วยล้อที่เล็กถ้าไปตกหลุมหรือขึ้นเนินต่างก็จะทำให้เสียการทรงตัวได้ง่ายกว่าล้อใหญ่นะครับก็แนะนำว่าถ้าเตือนประมาณสี่สิบหกก็ควรจะหยุดเร่งดีกว่าครับ เพราะเร็วกว่านี้ไม่ปลอดภัยนะครับสำหรับคนที่ต้องการออกทริปหรือวิ่งไกลๆนะครับก็ไปที่ตัวแบตแปดร้อยเลยครับก็วิ่งได้ถึง หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรตามที่เขาระบุวิ่งจริงๆนะครับถ้ามีการขับช้าขับเร็วก็อาจจะอยู่ราวๆสักสี่สิบกว่าโลได้ครับตัวนี้ก็เหมาะสำหรับออกทริปก็ได้นะครับแต่อาจจะต้องเป็นทริปที่เขาวิ่งกันเรื่อยๆไม่ได้จำเป็นต้องวิ่งเร็วๆนะครับเพราะว่าบางทริปเขาใช้ล้อใหญ่ๆกันแล้วเราเอาล้อเล็กๆไปวิ่งก็อาจจะตามไม่ทันเขาหรืออาจจะเป็นภาระเขาก็ได้นะครับ เอ็ม ซี เอ็ม ห้า Plus ก็มีลำโพงบลูทูธมาให้ด้วยนะครับเป็นล้อสิบสี่ที่สเปคคุ้มนะครับมีไฟวิ่งรอบตัวลุยน้ำลุยฝนได้เร็วแรงที่สุดในบรรดาล้อสิบสี่นิ้วของทุกค่ายแล้วนะครับ ก็ลองดูตามการใช้งานเอาครับว่าเราใช้งานประมาณไหนนะครับถ้าไม่จำเป็นต้องไปล้อใหญ่ก็อยู่ที่ตัวนี้ก็พอครับตัวต่อมา ที สาม นะครับหรือ Tesla สาม ตัวนี้ขนาดหน้ายาง สองจุดหนึ่งสองห้า นะครับถ้าสังเกตดีๆก็จะหน้ายางเล็กกว่า เอ็ม ซี เอ็ม ห้า อยู่นะครับ เอ็ม ซี เอ็ม ห้า สองจุดห้า นิ้ว กว้างกว่าครับตัวนี้เป็นล้อ สิบหก นิ้ว มอเตอร์ สองพัน วัตต์ เป็นมอเตอร์ตัวใหม่เลยนะครับ แบบไร้แกนเดินสุดท้ายที่ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง cut off ที่ หกสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ จริงๆตัวนี้ผมไม่แนะนำให้วิ่งเกิน ห้าสิบ นะครับ จากที่เคยขี่ตัวเวอร์ชั่นแรกนะครับ หน้ายางก็เท่ากัน วิ่งที่ประมาณสัก สี่สิบ กว่าก็เริ่มมีอาการแล้วครับ เริ่มมีอาการไม่ค่อยเกาะเท่าไหร่นะครับ เวลาเข้าโค้งเร็วๆ ก็มีอาการปิ้นๆเล็กน้อยนะครับก็แนะนำว่าไม่ควรเกินประมาณสัก สี่สิบห้า ครับ ห้าสิบ นี่ไม่ควรขี่เลยครับ ซึ่งตัวนี้ถ้าตัดจริงๆผมว่าอยู่ราวๆ ไม่น่าเกิน หกสิบ ครับ แต่ก็อย่าไปเสี่ยงนะครับ เพราะก็เคยเห็นมีบางคนนะครับ ก็เอาตัวนี้ไปเร่งซะเต็มที่เลยครับ จนตัดไม่รู้ว่าตัดที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ล้มมาก็ได้รับบาดเจ็บค่อนข้างพอสมควรเลยครับ ตัวนี้ผมว่าก็ไม่เหมาะกับคนที่วิ่งเร็วๆนะครับ หรือว่าเอาไปลุยเพราะด้วย body ที่ต่ำลงมานะครับทำให้ช่วงหน้ายางนี่ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ มีโอกาสที่จะชนสิ่งกีดขวางได้ง่ายครับ และแป้นค่อนข้างต่ำครับ ก็อาจจะผ่านอุปสรรคได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ถ้าเจอหินสูงๆนะครับ เอาไปลุยทางออฟโรดก็ไม่ค่อยเหมาะครับ เหมาะกับวิ่งทางเรียบซะมากกว่านะครับ ตัวนี้ก็มีให้เลือกแบตเตอรี่ สอง ตัวนะครับ ก็คือแบต เจ็ดห้าศูนย์ กับแบต หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ตัวแบต เจ็ดห้าศูนย์ วิ่งได้ สี่สิบถึงหกสิบ กิโล ราคา สามหมื่นห้าพัน บาท ราคาตัวนี้ก็เท่ากับ เอ็ม ซี เอ็ม ห้า Plus เลยนะครับ วิ่งได้ สี่สิบถึงหกสิบ กิโล ส่วนตัวแบต หนึ่งพันห้าร้อย ก็ราคา สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ วิ่งได้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโล ถ้าวิ่งจริงก็อยู่ราวๆสัก เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย โลครับ อยู่ที่การขับขี่ของเราด้วยนะครับ ว่าเร่งช้าเร่งเร็วขนาดไหนครับ ตัวนี้ก็มี แอล อี ดี ขณะวิ่งนะครับ ไฟส่องสว่าง ห้าร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย ลูเมน มีลำโพงบลูทูธให้ด้วยนะครับ และตัวแบต หนึ่งพันห้าร้อย ก็ถือว่าเอาไปออกทริปได้ สบายๆนะครับ ตัวนี้สมรรถนะก็ค่อนข้างดีครับ ขี่เร็วก็นิ่งนะครับ ก็ค่อนข้างจะครอบคลุมการใช้งานนะครับ ถ้าไม่เกี่ยงเรื่องน้ำหนักที่เกิน ยี่สิบ โลไปแล้วนะครับ ตัวต่อมานิโคล่านะครับ ตัวนี้ก็ออกมาสักพักหนึ่งแล้วครับ มอเตอร์ สองพัน วัตต์เท่ากับ เทสลา นะครับ แต่จะเป็นมอเตอร์แบบมีแกนนะครับ เตือนสุดท้ายที่ ห้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง cut off ที่ เจ็ดสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับแบต หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ก็ถ้าตัดจริงๆผมว่าราวๆสัก หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวนี้เป็นล้อ สิบเจ็ด นิ้ว หน้ายาง สาม นิ้ว ล้อจะใหญ่กว่าและหน้ายางใหญ่กว่า เทสลา ค่อนข้างจะเกาะกว่าแน่นอนครับ ทำระยะทางได้ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ กิโลก็ตีไปราวๆสัก เจ็ดแปดสิบ โลได้ครับ ราคา สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับ ส่วนตัวแบต หนึ่งพันแปดร้อย เดือนสุดท้ายที่ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง cut off ที่ แปดสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางวิ่งได้ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลเมตร ถือว่าไกลมากๆเลยนะครับ ถ้าวิ่งจริงผมว่าอยู่ราวๆสัก ร้อย กิโลได้ครับ ถ้าวิ่งช้าๆก็เกินร้อยแน่ๆครับ ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน นะครับ ตัวนี้จะมีไฟค่อนข้างสวยงามนะครับ ถ้าวิ่งกลางคืนนี่สวยไม่แพ้ฝั่ง InMotion เลยครับ คราวนี้อยู่ที่การใช้งานแล้วครับว่าชอบขี่แบบไหน ถ้าชอบขี่แบบง่ายๆนิ่งๆ Tesla ขี่ง่ายกว่าครับ โดยเฉพาะตัว Nikola Plus แป้นค่อนข้างแข็งพอสมควรนะครับ ผมเคยขึ้นไปลองขี่ดู ก็รู้สึกว่าค่อนข้างจะควบคุมยากนะครับ จะเลี้ยวยาก แต่ว่าถ้าขี่จนชำนาญนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่สมรรถนะดีตัวหนึ่งเลยนะครับ ตัวต่อมานะครับ ตัว อาร์ เอส นะครับ จะมีรหัสต่อท้ายก็คือ เอช เอส ก็คือ High Speed นะครับ ส่วนตัว เอช ที นี่ก็คือ High Torque นะครับ High Speed ก็จะเน้นที่ปลายไหลนะครับ เตือนสุดท้ายที่ เจ็ดสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง Cut off ที่ เก้าสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่จริงๆ น่าจะอยู่ราวๆสัก แปดสิบ กว่าครับ ตัวนี้ก็ให้แบตเตอรี่ หนึ่งพันแปดร้อย มาทั้งคู่นะครับ น้ำหนัก ยี่สิบเจ็ด กิโล ทำระยะทางได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโล วิ่งจริงผมว่าอยู่ราวๆสัก เจ็ดสิบ ถึง ร้อย กิโลครับ ถ้ามีการวิ่งช้าวิ่งเร็วสลับกันนะครับ แต่ถ้าวิ่ง ยี่สิบ สามสิบ เรื่อยๆ ก็น่าจะเกิน ร้อย โลเลยครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หกหมื่นสองพัน นะครับ สำหรับมอเตอร์ สองพันหกร้อย วัตต์ และเป็นมอเตอร์แบบไร้แกน Hollow Motor นะครับ ซึ่งรุ่นเก่าๆก่อนหน้านี้นะครับ รุ่น เอ็ม เอส เอ็กซ์ ก็จะมีทั้ง แปดสิบสี่ โวลต์ หนึ่งร้อย โวลต์ ตัวนี้ให้มา หนึ่งร้อย โวลต์ขนาดเดียวนะครับ ตัวนี้ก็มีลำโพงบลูทูธขนาด สามสิบห้า แอมป์นะครับ charger ได้ สอง ช่องเลย max ยี่สิบ แอมป์ จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือแรงบิดที่สูงมากนะครับ เบรกได้มั่นใจ เหมาะสำหรับลุยทางวิบากเพราะหน้าล้อเปิด หน้าล้อเปิดก็คือช่วงนี้นะครับ จะสังเกตว่าหน้าล้อเปิดขึ้นมาสูงเลย ทำให้เราลุยหินลุยอุปสรรคโดยที่ไม่ติด body นะครับ ไม่เหมือนรุ่น นิโคล่าเทสลาหรือ เอ็ม ซี เอ็ม ห้า นะครับ ตัวนี้ก็เหมาะกับสายลุยเลยครับสำหรับใครที่เน้นวิ่งทางไกลนะครับ หรือออกทริปไกลๆ ตัวนี้เหมาะมากๆครับ รวมทั้งสายลุยสายวิบาก สายออฟโรดต้องจัดตัวนี้เลยครับ ส่วนเรื่องของ High Speed นะครับกับ High Torque ตัวไหนดีกว่ากัน คราวนี้ก็อยู่ที่การใช้งานครับ อย่างผมไม่ค่อยมีโอกาสวิ่งเส้นทางที่มีระยะไกลๆบ่อยๆนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นตัว High Torque เพราะว่าขับขี่สนุกกว่า การออกตัวนะครับ การเร่งการแซงการไต่เขาทำได้ดีกว่านะครับ ซึ่งความเร็วที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือว่าเร็วมากๆแล้วนะครับ ผมก็เลยคิดว่าส่วนตัวนะครับไม่มีความจำเป็นที่จะต้องขี่ไปถึง เจ็ดสิบ กว่าคราวนี้ก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนว่าชอบแบบปลายไหล หรือชอบแบบต้นดีนะครับ ตัวต่อมา อี เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้จะมีโช้คเสริมเข้ามา และเป็นล้อขนาด ยี่สิบ นิ้ว ใหญ่กว่าตัว อาร์ เอส นะครับ ล้อ อาร์ เอส สิบเก้า นิ้ว หน้ายาง สาม นิ้วเท่ากัน และตัวนี้ใช้มอเตอร์ที่มีขนาดใหญ่มากครับ สามพันห้าร้อย วัตต์ที่กำลังไฟ ร้อย โวลต์ Final Beep ก็อยู่ที่ หกสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง cut off ที่ แปดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง น้ำหนัก สามสิบแปด กิโล แบตเตอรี่ สองพันเจ็ดร้อย ให้มาอย่างจุใจเลยครับ วิ่งได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อยสามสิบ กิโลเมตร ตัวนี้วิ่งได้ ร้อย กว่าโลแน่ๆครับ ราคาอยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน บาท ถือว่าเป็นราคาที่สูงที่สุดของล้อเดียวนะขณะนี้แล้วนะครับ ตัวนี้เขาระบุว่าเป็นมอเตอร์ไร้แกนนะครับ แม้ความเร็วสูงก็ยังนิ่ง เด่นอยู่ที่แรงบิดเบรกได้มั่นใจนะครับ นุ่มสบายด้วยระบบโช้คที่เกาะถนนปรับตัวง่าย เหมาะสำหรับลุยทางวิบากเพราะหน้าล้อเปิดวิ่งกันน้ำลุยฝนได้ ลุยน้ำขังสูงไม่เกินแป้นได้นะครับ ตัวนี้เหมาะกับใครแน่นอนครับ เหมาะกับสายลุยแน่ๆ ลุยวิบากนะครับ ออฟโรดนี่เหมาะมากๆ เพราะว่ามีระบบโช้คเพิ่มเข้ามา หรือสำหรับคนที่ต้องการวิ่งทางไกลยาวๆนะครับ ระบบโช้คก็ช่วยถนอมเข่าเราด้วยครับ ช่วยให้เข่าไม่เสื่อมก่อนวัยอันควรครับ ตัวต่อมา อี เอ็กซ์ เอ็น นะครับ ขนาดล้อก็เท่ากัน แต่แตกต่างกันตรงที่ไม่มีโช้คและมอเตอร์นะครับ อยู่ที่ สองพันแปดร้อย วัตต์ ร้อย โวลต์ มอเตอร์ก็จะน้อยกว่าตัวที่มีโช้คหน่อยหนึ่งนะครับ Final Beep อยู่ที่ เจ็ดสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง cut off ที่ เก้าสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัดจริงๆก็อยู่ราวๆ แปดสิบ กว่าครับ น้ำหนัก สามสิบสาม กิโล เบากว่าตัวมีโช้ค ห้า กิโล แบตเท่ากันนะครับ ระยะทางสูสีกัน ราคา เจ็ดหมื่นสองพัน บาท เป็นมอเตอร์ไร้แกนเหมือนกัน ราคาต่างกับตัวมีโช้คอยู่ หมื่นห้าพัน บาทนะครับ คราวนี้ก็เลือกเอาครับว่าเราใช้วิ่งสภาพถนนแบบไหน ถ้าเน้นวิ่งทางเรียบเป็นหลักก็ save เงินในกระเป๋าไปได้พอสมควรนะครับ หรือไม่จำเป็นจะต้องใช้มอเตอร์ขนาดสูงถึง สามพันห้าร้อย วัตต์ ตัวนี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับสำหรับการไต่เขา ก็ลองเลือกกันดูนะครับว่าตัวไหนเหมาะกับเรา ส่วนพี่ใหญ่สุดนะครับ Monster Pro หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นิ้วหน้ายางกว้าง สาม นิ้ว มอเตอร์ สามพันห้าร้อย วัตต์เท่ากับตัวมีโช้คเลยนะครับ Final Beep อยู่ที่ แปดสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง Cut Off ที่ หนึ่งร้อยสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัดจริงๆ ผมว่าราวๆประมาณสัก เก้าสิบ นะครับ ผมว่าคงไม่ค่อยมีใครกล้าขี่ขนาดนั้นครับน้ำหนักอยู่ที่ สี่สิบ กิโล ยกมือเดียวไม่ไหว แบตเตอรี่ให้มาจุใจสุดๆ ถึง สามพันหกร้อย เรียกว่ามากที่สุดแล้วนะครับในบรรดาล้อเดียวไฟฟ้า ทำระยะทางได้ สองร้อยถึงสามร้อย กิโลเมตรนะครับ โอ้โห แบตเตอรี่ใหญ่ขนาดนี้นะครับ ถ้าไม่ไปอัดแบบเร็วๆตลอดทางนะครับ สองร้อย โลสบายๆเลยครับ ราคาอยู่ที่ แปดหมื่นสี่พัน บาทยังถูกกว่าตัว อี เอ็กซ์ ที่มีโช้คอยู่อีกนะครับ สำหรับล้อที่มีขนาดใหญ่ก็ค่อนข้างจะทรงตัวได้นิ่งและนุ่ม บางครั้งโช้คก็อาจจะไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าล้อใหญ่นิ่งนุ่มอยู่แล้ว แต่ถ้าเอาไปลุยยังไงมีโช้คก็ดีกว่าครับ เลือกให้ตรงกับการใช้งานของตัวเรานะครับ ตัวนี้ก็เป็นมอเตอร์ไร้แกนนะครับ มีแรง torque ที่สูงมากนะครับ เป็นสเปคที่แรงที่สุดในโลกเลยนะครับ ที่เขาระบุเอาไว้ ถ้าใครไม่เกี่ยงเรื่องขนาดและน้ำหนักนะครับ มาตัวนี้ก็จบๆเลยครับ ต่อกันด้วย InMotion นะครับ จะขอข้ามตัว วี ห้า ไปนะครับ เรามาเริ่มกันที่ตัว วี แปด เอฟ นะครับ อย่างที่เคยบอกไปนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะอเนกประสงค์ครับ ใช้งานได้ครอบคลุมด้วยขนาดล้อที่ สิบหก นิ้ว หน้ายาง สองจุดหนึ่งสองห้า เท่ากับ Tesla นะครับ ทำความเร็วได้สูงสุด สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง มอเตอร์พันวัตต์วิ่งได้ ห้าสิบห้า กิโล วิ่งจริงผมว่าก็มีราวๆสัก สี่ถึงห้าสิบ โลได้ครับ ถ้าวิ่งไม่เร็วนะครับ แล้วก็มอเตอร์ไม่ได้ใหญ่ก็ไม่ค่อยจะกินไฟมากเท่าไหร่ น้ำหนักถือว่าเบาเลยนะครับ สิบสี่จุดห้า กิโล ราคาอยู่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถ้าใครไม่เน้นออกทริปไกลๆนะครับ เน้นวิ่งในเมืองไฟสวยๆ ผมว่าตัวนี้ก็จบแล้วครับตัวต่อมา วี สิบ เอฟ ตัวนี้ก็ออกมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็เป็นล้อ สิบหก นิ้วเหมือนกัน หน้ายางจะใหญ่ขึ้นมานะครับ หน้ายาง สองจุดห้า ความเร็วสูงสุด สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มอเตอร์ สองพัน วัตต์นะครับ วิ่งได้ หนึ่งร้อย กิโล วิ่งจริงๆผมว่าอยู่ราวๆสัก หกถึงเจ็ดสิบ โลได้ครับแบตเตอรี่ เก้าห้าศูนย์ น้ำหนัก ยี่สิบเอ็ด กิโล ตัวนี้จะค่อนข้างหนักกว่า วี แปด เอฟ พอสมควรนะครับ ราคา สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตัวนี้ผมเคยใช้อยู่สักระยะหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่วิ่งได้ดีมากนะครับ วิ่งง่ายมากๆ และไฟสวยงาม วิ่งกลางคืนไฟสวยมากๆครับ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับสายในเมืองเหมือนกันนะครับ ด้วยขนาดล้อ สิบหก นิ้วที่ไม่ใหญ่เกินไปและน้ำหนักที่ไม่มากเกินไปนะครับ และตัว body ค่อนข้างจะแบน การพกพาก็จะสะดวกกว่าล้อที่มี body กว้างๆหรืออ้วนๆนะครับ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับสายในเมืองหรือออกทริปนะครับ ที่วิ่งไม่เร็วเท่าไหร่ เพราะว่าความเร็วทำได้ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับทริปที่วิ่งเรื่อยๆนะครับ ผมว่าตัวนี้ก็วิ่งได้สบายๆครับ วี สิบเอ็ด รุ่นล่าสุดเป็นระบบโช้คนะครับ ล้อ สิบแปด นิ้วหน้ายาง สาม นิ้ว ทำความเร็วได้สูงสุด ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าสูงสุดในบรรดาของล้อ InMotion นะครับ มอเตอร์อยู่ที่ สองพันสองร้อย วัตต์ วิ่งได้ไกลถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร แบตเตอรี่ให้มา หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะครับ ที่ แปดสิบสี่ โวลต์ น้ำหนักอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด กิโลกรัมนะครับ ราคา เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ สำหรับใครที่ชอบรูปทรงของ วี สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ชอบการขับขี่ที่นุ่มนวลด้วยระบบโช้คแป้นก็ค่อนข้างสูง นำไปลุยทางออฟโรดได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ตัวนี้ก็ถือเป็นเรือธงของ InMotion ณ ขณะนี้นะครับ โอเคเราไปต่อกันที่ kingsong ครับ kingsong ก็จะขอข้ามตัว สิบสี่ ดี ไปแล้วกันนะครับ ล้อ สิบสี่ นิ้วเรามาเริ่มกันที่ล้อ สิบหก นะครับ เค เอส สิบหก เอส ล้อ สิบหก นิ้ว หน้ายาง สองจุดหนึ่งสองห้า เท่ากับ Tesla นะครับ ทำความเร็วได้สูงสุด สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าเทียบกับ Tesla ก็ยังห่างกันไกลอยู่นะครับ มอเตอร์ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ วิ่งไกล เจ็ดสิบ กิโลเมตร วิ่งจริงๆ ผมว่าก็อยู่ราวๆสัก ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลได้เลยครับ เพราะว่ามอเตอร์ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ สำหรับแบตเตอรี่ หกร้อยแปดสิบ น้ำหนักอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสอง กิโล ว่ายังไม่หนักเกิน ยี่สิบ โลนะครับ เหมาะกับสายพกพาได้เป็นอย่างดีนะครับ แต่ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท สำหรับคนที่อยากวิ่งได้ระยะทางไกลๆนะครับ ประมาณ ห้าถึงหกสิบ โล สายพกพา ชอบวิ่งเรื่อยๆ ไม่ลุยนะครับ ตัวนี้เหมาะมากๆ แต่ว่าไม่เหมาะกับคนที่จะเอาไปลุยหรือว่าเอาไปกระโดด หรือว่าไปจ้ำลงจากที่สูงๆนะครับ เหมาะกับเอาไปขี่เรื่อยๆครับ ตัวต่อมา เค เอส สิบหก เอ็กซ์ เอส ตัวนี้เป็นล้อขนาด สิบหก นิ้วหน้ายางกว้าง สาม นิ้ว ทำความเร็วได้สูงสุด ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มอเตอร์ สองพันสองร้อย วัตต์ วิ่งได้ไกล เจ็ดสิบห้า กิโลเมตร กับแบต เจ็ดเจ็ดเจ็ด น้ำหนัก ยี่สิบสองจุดห้า กิโล ราคา สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ตัวนี้ก็เหมาะกับสายลุยนะครับ ขับขี่สนุก ทำระยะทาง เจ็ดสิบห้า กิโล วิ่งเร็ววิ่งช้าจริงๆ ผมว่าอยู่ราวๆสัก สี่ถึงห้าสิบ โลได้ครับ ตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็สเปคเหมือนกันหมดเลย แต่ว่าแบตจะใหญ่ขึ้นมาเป็นที่ หนึ่งห้าห้าสี่ นะครับ ทำระยะทางได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร คือถ้าเราวิ่ง สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ระยะทางก็อาจจะอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบ แปดสิบ กิโลครับ แต่ถ้าเราวิ่งเรื่อยๆ ยี่สิบ สามสิบ ก็เกิน ร้อย โลได้ครับ น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสาม กิโล ราคา ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อย ถ้าใครอยากออกทริปไกลๆนะครับ วิ่ง เจ็ดสิบ แปดสิบ กิโล เอาตัวนี้ไปใช้เหมาะครับเพราะว่าไม่ต้องกังวลเรื่องการแวะชาร์จเลยครับ วิ่งไปกลับได้สบายๆ ซึ่งผมก็ใช้ตัวนี้อยู่นะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ขี่สนุกเลี้ยวได้ฉับไวเกาะถนนด้วยหน้ายาง สาม นิ้ว ไปลุยออฟโรดสนุกครับ และด้วยรูปร่างหน้าตาที่ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ ผมชอบรุ่นนี้มากๆ เพราะว่าหน้าตาดูดีครับ แล้วก็มีไฟที่สวยงาม ขี่กลางคืนค่อนข้างสวยเลยครับตัวต่อมา เค เอส สิบแปด แอล นะครับ ล้อ สิบแปด นิ้ว มอเตอร์ก็เท่ากับ สิบหก เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้ใช้แบต หนึ่งศูนย์สามหก ทำระยะทางได้ หนึ่งร้อย กิโล น้ำหนัก ยี่สิบสอง กิโล ราคา สี่หมื่ มื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ แบตเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งห้าห้าสี่ น้ำหนักเพิ่มมา หนึ่ง กิโลนะครับ ราคา ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ตัวนี้ค่อนข้างจะนิ่งกว่า สิบหก เอ็กซ์ นะครับ ก็จะขี่สบายๆ ขี่ทางไกลได้ดีนะครับ ไม่เมื่อยเท่าล้อเล็ก แต่ตัวนี้หน้ายางจะ สองจุดห้า นิ้วนะครับ จะไม่กว้างเท่ากับ สิบหก เอ็กซ์ การเกาะถนนก็คงไม่แพ้กันนะครับ ว่าล้อที่มีขนาดใหญ่กว่าก็ค่อนข้างจะนิ่งกว่าครับ ก็อยู่ที่ว่าชอบแบบไหนครับชอบเกาะเกาะลุยๆ ขี่สนุกเลี้ยวคล่องแคล่วว่องไวก็ไป สิบหก เอ็กซ์ ถ้าชอบขี่นุ่มๆ เรื่อยๆ สบายๆ แต่ก็วิ่งได้เร็วถึง ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็มา เค เอส สิบแปด ครับ character ก็ต่างกันพอสมควรนะครับ ก่อนที่ผมจะซื้อตัว สิบหก เอ็กซ์ ผมก็ได้ไปลองทั้งสองตัวนี้นะครับ พอได้ลองปุ๊บก็รู้ทันทีเลยว่าชอบตัว สิบหก เอ็กซ์ มากกว่า เพราะว่าขี่สนุกกว่า เลี้ยววงแคบๆได้ดีกว่า และทำความเร็วได้เท่ากัน นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะตีวงกว้างพอสมควร ก็เลือกตามสไตล์ที่เราชอบเลยนะครับ และตัวสุดท้ายนะครับ เค เอส เอส สิบแปด เป็นล้อที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ และเป็นระบบโช้ค มีสีขาวและสีดำนะครับ ล้อ สิบแปด นิ้วหน้ายางกว้าง สาม นิ้ว เร็วสูงสุด ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สเปคเท่าๆกันเลยนะครับ สิบหก เอ็กซ์ สิบแปด แอล กับ เอส สิบแปด ตัวนี้วิ่งได้ หนึ่งร้อย กิโล แบตอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ น้ำหนัก ยี่สิบสี่ กิโล ราคา หกหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ถ้าใครชอบความสวยงามนะครับ ตัวนี้สำหรับผมถือว่าเป็นล้อที่สวยที่สุดในบรรดาล้อทุกรุ่นทุกแบรนด์แล้วนะครับ อันนี้สำหรับความคิดเห็นส่วนตัวนะครับสำหรับใครที่ชอบระบบโช้คนะครับ ตัวนี้ก็สามารถปรับแข็งอ่อนได้ เอาไปลุยออฟโรดได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เอาไปออกทริปไกลๆก็ได้นะครับ ระยะทาง หนึ่งร้อย กิโล ถ้าวิ่งจริงๆ ก็อาจจะอยู่ราวๆสัก เจ็ดสิบ กิโล การวิ่งใช้งานทั่วไปนะครับ มีเร็วมีช้าบ้าง ถ้าไปวิ่งทริปเป็นร้อยๆกิโลก็อาจจะต้องมีแวะชาร์จระหว่างทางนะครับ หรือว่าไปถึงปลายทางก็แวะชาร์จก่อนที่จะกลับนะครับ เพราะว่าแบตเขาให้มา หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ ถ้าแบตให้มาสัก หนึ่งห้าห้าสี่ จะเหมาะมากเลยนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้ครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็พอจะเป็นแนวทางในการตัดสินใจในการเลือกซื้อล้อเดียวไฟฟ้าตัวต่อไปนะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ